บ้านต่างประเทศจุ๋ม อุทุมพรพักหลังหย่าสามี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่มากความสามารถที่สวยอมตะไม่มีเปลี่ยน ที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ยังสวยไม่ส่างสำหรับจุ๋ม อุทุมพร ศิลาพันธ์นักแสดงชาวไทย ปัจจุบันยังคงรับงานแสดงละครอย่างต่อเนื่อง โดยรับบทคุณแม่เป็นส่วนใหญ่ และหากทุกคนจำได้จะทราบว่าอดีตสามีของสาวจุ๋ม อุทุมพรนั้น ก็คือนักร้องศิลปินชื่อดังอย่างเทียรี่ เมฆวัฒนา ซึ่งครั้งหนึ่งทั้งคู่นั้นได้เคยแต่งงานกัน และอยู่กินกันมานับ10 ปี จนมีลูกด้วยกันทั้งสิ้น2 คน ก็คือเจนเมฆลาลูกสาว และเจสซี่เมฆลูกชาย แต่ทั้งคู่นั้นก็ต้องปิดฉากชีวิตคู่ลงและได้หย่าร้างกันเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2545 โดยเทียรี่เป็นฝ่ายขอหย่าเอง โดยอ้างว่าไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเพียงพอ และก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะทราบข่าวว่าจุ๋ม อุทุมพรนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตของลูกสาวลูกชาย วันนี้ที่โตแล้วว่า พร้อมบอกว่าวันนี้ก็อยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิม อยากแก้ตัวเหมือนกัน ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เดินกันคนละทาง ปัจจุบันมีความสงสารคุณเทียรี่ทำงานหนักสุขภาพก็ต้องทำกายภาพขาไม่ค่อยดี เพราะของลูกเราขอบคุณเขาที่มีลูกแสนน่ารักให้เราจะไปหาที่ไหนได้ พอพันแบบนี้ไม่ได้รู้สึกผิด แต่รู้สึกเสียดายการตัดสินใจที่สุดโต่งของเรา และพูดต่อว่าพี่จุ๋มบอกกับพี่เทียรี่ว่าวันใดที่เขาไม่มีคนดูแล แก่ตัวลงถ้าไม่สบายหรือเป็นอะไร พี่จุ๋มยินดีไปดูแล พอคิดไปคิดมาทั้งหมดในชีวิตเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเรา และล่าสุดเทียรี่ เมฆวัฒนาก็ได้มาให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ ซึ่งมีช่วงหนึ่งทางด้านพิธีกรก็ได้ถามเทียรี่ เมฆวัฒนาว่าก่อนหน้านี้เหมือนพี่จุ๋ม อุทุมพรเคยให้สัมภาษณ์ว่ารายการอะไรสักอย่างหนึ่งว่าแบบบางทีก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมกับเทียรี่ หลังจากนั้นพิธีกรจึงถามต่อว่าแปลว่าพี่เทียรี่ก็ไม่ได้เชิงว่าปฏิเสธหรือปิดโอกาสนั้น เทียรี่จึงตอบว่า ตอนนี้มันคงยังไม่ถึงเวลามั้ง เอาไว้ก่อน ไม่นานมานี้ต้องบอกว่าล่าสุด เทียรี่ จุ๋ม อุทุมพร นั้นก็ได้อวดโมเมนต์หายากนัดทานข้าวพร้อมหน้าครอบครัวอีกครั้ง บอกเลยว่าอบอุ่นหัวใจแฟนคลับ โดยงานนี้เจสซี่เมฆลูกชายของทั้งคู่ก็ได้โพสต์โมเมนต์อบอุ่นและระบุข้อความเป็นรูปอีโมจิหัวใจท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิเช่น เป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นมากครับ นานๆจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาน่ารักมากค่ะ ครอบครัวของเจสซี่มีความสุขมากนะอีกด้วย